Hi สวัสดีค่ะทุกคน เปิด vlog วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เกาหลีใต้นั่นเองค่ะวู้ฮู้เหมือนจะสดใสแต่ไม่คือตอนนี้คือตาจะไปแล้วดูความบวม เหนื่อยมากนะคะ แต่ก็อยากจะมาเปิดคลิปก่อนไปนอนนะคะว่า ตอนนี้เราอยู่เกาหลีใต้แล้วนะคะ แป้งมาถึงเกาหลีใต้ตั้งแต่เอ่อตอนตอนสิบเอ็ดโมงแค่ประมาณสิบโมงกว่าๆอีกนิดเดียวสิบเอ็ดโมงแล้วอะเออแล้วก็นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างจริงๆอะตอนแรกคือเราวางแผนว่าเราจะมากับแฟนนะคะ แต่ว่าแฟนดันติดตมแล้วก็โดนส่งกลับไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็เลยเหลือแค่เราคนเดียว แล้วก็เพิ่งถึงโรงแรมเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่แล้วถึงโรงแรมตอนประมาณทุ่มหรือสองทุ่มประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเออด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็จัดการโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ตอนนี้เพิ่งถึงโรงแรมจริง plan ไว้ว่าอยากจะไปทำ activity เยอะมากเลยนะวันนี้เพราะว่าเรามาถึงก็ค่อนข้างเช้าแบบตามที่ plan ไว้ แต่พอทุกอย่างมันเกิดการคลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อืม ก็ไม่มีอารมณ์ที่จะออกไปไหน แล้วมันก็เหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าเราก็บินช่วงตีสามอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้นอนก็ เออ ก็เลยวันนี้ก็เลยกะแค่เออ พักนอนเอาแรงก่อนพรุ่งนี้ก็ค่อยไปลุยต่อว่าจะไปไหน อืม ก็แอบเศร้านิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเราก็ plan ว่าเราจะไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกัน แต่มันก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือซะว่าเป็นบทเรียน แล้วก็ถือซะว่าออกมาผจญภัย ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยตัวเองก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไดอารี่เกาหลีใต้ first time ของเรามันจะเป็นยังไง เป็นประเทศที่แบบแป้งอยากมามาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะตั้งแต่แบบตั้งแต่จำความได้ว่าเริ่มเป็นติ่งเออ คือมันก็อยากจะทำให้มันสนุกนะ แต่ว่าแบบมันยิ้มไม่ค่อยออกเพราะด้วยความที่มันเหนื่อยแล้วมันก็ยังเศร้าจากการที่แบบที่เราโดนพรากคู่หู คู่รัก บัดดี้ใดๆก็แล้วแต่ เออ ตอนแรกเราก็ plan ว่าเราจะทำกิจกรรมกับแฟนค่อนข้างเยอะเนาะ เออ เพราะว่าเราแบบมาเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าพอมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดมันก็เลยแบบน้อยมากๆ แต่เราก็พยายามพูดปลอบใจตัวเองว่าแบบ เออ ไม่เป็นไร มันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นได้ ก็เดี๋ยว เออ รอบหน้าเอาใหม่ เหตุผลมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะคะ มันไม่ได้ถึงขั้นแบบ เออ ห้ามเข้าประเทศอะไรอีกเลย ก็แค่แบบเหมือนจะบอกว่า เออ ศักยภาพคุณไม่พร้อมสำหรับการที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศเราอะไรประมาณนั้น เหตุผลที่เขาให้กับแฟนของแป้งนะคะ ก็เลย ก็เลยต้องกลับไทย อืม ก็เดี๋ยวทำการบ้านมาใหม่รอบหน้า แล้วก็ค่อยลองใหม่ อืม รอบนี้ก็ถือซะว่ามาสำรวจล่วงหน้าก่อนแล้วกัน พอรอบหน้ามากับแฟนกับเพื่อนกับแม่กับใครใดๆแล้วแต่ก็จะได้แบบ พอจะได้พูดว่าอ๋อฉันฉันเคยพอมาลางๆสำรวจมาแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม อันนี้ก็คือห้องที่แป้งจองมานะคะ แป้งพักที่โรงแรม Hotel Venue G นะคะ นี่นี่คือจะเป็นเตียง นี่โรงแรมนี้เลย ตรงนี้รู้สึกเหมือนมันจะเป็นวิวได้ด้วยนะ แต่ว่าแป้งไม่รู้จะเปิดยังไงอะแบบเออ ประมาณนั้นอะพื้นเขาจะเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเหมือนพรมที่แบบปูอีกทีอะไม่ใช่กระเบื้องเลยทุกคน ซึ่งแป้งรู้สึกว่ามันนุ่มแล้วก็อุ่นสบายเท้าดี แล้วเขาก็มีกระจกให้เราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำไฮเทคมากตรงเนี้ย ดูดิ ดูความแบบปุ่มเขาต่างๆ ส้วมคือไฮเทคเวอร์ ส้วมไฮเทคไม่ไหวแล้วนะคะ นี่มีผ้าเช็ดตัว มีคนสวย <laughs> แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ มาก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ก็ห้องน้ำห้องอาบน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้น ก็คือแบบกำลังพอใช้พอดีอะไรเงี้ย เออ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้อยู่ห้องอยู่แล้ว เราก็ออกไปข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ก็ประมาณนี้แหละกำลังดี
เริ่มต้นเช้าของวันนี้เรามาเช่าชุดเพื่อเข้าวังกันนะคะเอ่อมาเช่าที่ร้านฮันบกนำค่ะทุกคน
วันนี้ก็คือค่าเข้าฟรีนะคะ ด้วยความที่มันเป็นช่วงเทศกาลชูซอกของเกาหลีสักอย่างหนึ่งก็เลยค่าเข้าฟรี แต่ว่าถ้าโดยปกติค่าเข้าก็จะมีค่าเข้า แต่ว่าถ้าเราใส่ฮันบก เราก็จะไม่เสียค่าเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละ เออ วันนี้ถ้าช่วงเทศกาลชูซอกถ้าใครมาเที่ยว ไม่ใส่ฮันบกก็ไม่ต้องเสียค่าเข้านะคะ เข้าวังได้เลย คนเยอะเวอร์เข้ามาเดินเล่นในวังค่ะ คนก็คือแบบเยอะมาก อยากได้รูปมากอะแต่ว่ามองหาดูอยู่ว่าจะให้ใครถ่ายให้ อุ๊ย เห็นเป้าหมายแล้ว ตรงนี้คือแบบป่าร่มรื่นเขียวขจีเวอร์ อุ๊ยต้นไม้ต้นนี้ก็สวย เฮ้ย นี่ร่มรื่นมากอะอุ๊ย เจอแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเราเข้าไปได้ไหมอะ น่าจะเข้าไม่ได้แน่เลย หรือได้ เราเจอมานั่งอะ เที่ยววังหนึ่งวัน ยังไงเซโย happy มีความสุขมากเลย อยากถ่ายรูปอีกอ่ะ ต้องต้องหามุมตั้งกล้องแล้ว ว้าว อยากเข้าไปข้างในอ่ะ แต่ว่ามันทำศอกกันไว้ก็น่าจะแปลว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในแน่ๆเลยอ่ะ แปลว่าอะไรไม่รู้แต่ดูศักดิ์สิทธิ์และดูขลังมาก มันเปิดได้ปะเนี่ย ว้าว Look at this. โอ้ยแดดมา หามุมถ่ายรูปแบบ ไม่ได้แล้ว So pretty. ว้าว ร้อนค่ะ ร้อน โอ้ อุ้ยแดดมาแล้วมันแบบ ภาพก็สวย ลมก็เย็น เออ เขายังชั่วนะอุ้ยตรงนี้มีสะพานด้วย ใครจะถ่ายรูปให้เรา เราจะไปต้องกล้องถ่ายสะพานตรงไหน ตรงนี้สวยมาก อุ้ยดูสิ ตรงนี้มันสวยมาก ใครจะถ่ายรูปให้เราอ่ะ หาเป้าหมายแป๊บ นี่ ในนี้คือเป็นป่าเขียวชอุ่มเลยเด็ก แล้วก็มีเสียง จิ้งหรีดด้วย อ้อเย็นมาก เย็นมากเลยค่ะ ของจูนี่ <laughs> รู้ไปแค่ไม่กี่คำ Amazing อ่ะ สิ้นสุดแล้วหมดแล้วแค่นี้ มีอะไร ทุกคนคือแป้งเข้ามาข้างใน เมื่อกี้ใช้ Google แปลภาษา มันก็แปลว่าเป็นการเข้าพระราชวังเคียงบกกุงเข้าแล้วห้ามออกใหม่ แล้วเรางงว่าในเนี้ยคือไม่มีใครใส่ฮันบกเลยเว้ย เราก็เลยเอ๊ะ นี่เรายังอยู่ในสวนพระราชวังอยู่ แต่ทำไมโซนนี้ไม่มีใครใส่ฮันบกเลย อุ้ยอันนี้ไงที่เราเห็นแต่ไกลๆ แต่ว่าห้ามเข้าอ่ะ แล้วดูดิ ว้าว
เดินจนเหนื่อยจนร้อนเนี่ยทางเราก็เอาชุดไปคืนนะคะ จะบอกว่าจริงๆแถวพระราชวังมีร้านให้เช่าชุดเยอะมากๆ เราไม่ต้องจองมาก็ได้นะคะ เรามาเดินเลือกดูหน้างานได้เลย มีหลายร้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายสไตล์หลายชุด หลายโปรโมชั่นมากๆด้วยค่ะ ร้านฮันบกนำเนี่ยจริงๆก็หาไม่ยากเลยนะคะ พอเราออกจากสถานีเคียงบกกุงมาแล้วเดินมาที่พระราชวังเนี่ยทางออกสี่เราก็จะเจอร้านเช่าชุดฮันบกเต็มเลยนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเดินตรงเข้าไปในตอกเรื่อยๆหรือถามพนักงานแถวนั้นก็ได้ค่ะ เขาก็จะบอกเราว่าเออร้านมันอยู่ตรงไหน เห็นไหมดูสินี่เรานี่ระหว่างทางเดินเข้าไปที่ร้านฮันบกนำอ่ะคือแบบชุดมันก็เต็มไปหมดเลยอ่ะคือมันมีให้เลือกเยอะมาก